เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่มีค่าอะไรเลยก็ได้ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดอะไรนะครับ แต่เป็นคำถามที่แบบน่ากังวลเหมือนกันนะ ที่หลาย ๆ คนคงเคยได้ยินมาบ้าง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจริงเท็จแค่ไหนกันแน่ เงินเฟียตมันก็แค่กระดาษเปล่าๆ ไม่มีอะไรมาค้ำหรอก ประโยคทำนองนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ ฟังแล้วมันก็แอบน่ากลัวนะทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยว่า เฮ้ย แล้วเงินที่เราทำงานหามาเหนื่อยยากเนี่ย มันจะไม่มีค่าจริง ๆ หรอ และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลย เราจะไปหาคำตอบด้วยกันครับว่า เบื้องหลังเงินที่เราใช้จ่ายกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาจากความว่างเปล่าจริง ๆ หรือเปล่า โอเค ในการจะหาคำตอบเรื่องนี้นะครับ เราคงต้องย้อนกลับไปดูกันที่มาตรฐานเดิมก่อน คือมาตรฐานที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ใช่แล้วครับ โลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกค้ำประกันด้วยทองคำ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องกันก่อน นั่นก็คือเงินเฟียตหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า fiat money ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือเงินที่รัฐบาลประกาศว่า เฮ้ เงินนี่มีค่านะ แล้วก็ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย คือค่าของมันเนี่ยมาจากคำสั่งของรัฐบาลล้วนๆเลย ไม่ใช่เพราะว่าเราเอาไปแลกเป็นทองได้เหมือนในอดีต และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของประวัติศาสตร์การเงินโลกเลยครับ คือในปี 1971 ตอนนั้นสหรัฐอเมริกาประกาศตัดความสัมพันธ์ระหว่างเงินดอลลาร์กับทองคำแบบตัดขาดกันถาวรไปเลย และในวินาทีนั้นเองครับ ที่โลกทั้งใบเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคของเงินเฟียตแบบเต็มตัว 100%อย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่า ไอ้คำวิจารณ์ที่บอกว่าเงินไม่มีทองคำเนี่ยในทางเทคนิคมันก็เป็นเรื่องจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐ ยูโร หรือเงินสกุลหลักๆ อื่นๆ ทั่วโลก คือมันไม่ได้ผูกกับทองคำอีกต่อไปแล้วจริง ๆ อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า มันไม่มีอะไรค้ำประกันเงินของเราเลยนะสิ ดูเหมือนว่าความเชื่อแรกที่เราได้ยินมา มันจะกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าความจริงมันเป็นยังไง คือการที่เงินไม่ผูกกับทองคำเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรค้ำประกันเลยซะทีเดียว แต่มันกลับถูกค้ำประกันด้วยระบบอีกอย่างหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าทรงพลังกว่ามาก แล้วมันก็ซ่อนอยู่เบื้องหลังนี่เองครับ ตรงนี้แหละครับ คือ keyword สำคัญเลย ไอ้คำว่าไม่มีสินทรัพย์หนุนหลังเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นการตีความที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปหน่อย ความจริงก็คือ มันแค่ไม่มีสินทรัพย์ที่จับต้องได้ หรือสินทรัพย์ทางกายภาพแบบทองคำมาค้ำประกันโดยตรง แต่มันมีสินทรัพย์รูปแบบอื่น สินทรัพย์รูปแบบใหม่ที่ทรงพลังกว่ามากเข้ามาแทนที่ ซึ่งก็คือความน่าเชื่อถือและศักยภาพของทั้งระบบเศรษฐกิจนั่นเองครับ แล้วเงินใหม่ๆ มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่ 1 รัฐบาลต้องการใช้เงิน ก็เลยออกสิ่งที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งมันก็เหมือนตั๋วสัญญาว่าจะใช้หนี้คืนนั่นแหละครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 ธนาคารกลางก็จะเข้ามาซื้อพันธบัตรพวกนี้ โดยการสร้างเงินใหม่ขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็เป็นในรูปแบบดิจิทัลนะครับ แล้วสุดท้ายเงินใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ โดยมีพันธบัตรของรัฐบาลนั่นแหละครับ เป็นเหมือนหลักประกันอยู่ในบัญชีของธนาคารกลาง เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่การพิมพ์เงินออกมาจากอากาศแบบที่ไม่มีที่มาที่ไป ถ้าเราลองไปดูงบดุลของธนาคารกลางแบบง่าย ๆ นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันจะอยู่ฝั่งหนี้สินของธนาคาร มันจะมีสินทรัพย์มาค้ำประกันไว้อยู่เสมอ คือสองฝั่งมันต้องเท่ากัน และสินทรัพย์ตัวที่สำคัญที่สุดที่ว่าเนี่ยก็คือพันธบัตรรัฐบาลที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้นี้เอง อ่ะคำถามต่อไปก็คือ ถ้าเงินค้ำด้วยพันธบัตร แล้วอะไรล่ะ ที่มาค้ำพันธบัตรอีกทีนึงคำตอบก็คือ ศักยภาพในอนาคตของประเทศทั้งหมดเลยครับ มันคือความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นว่าประเทศนี้จะยังคงเติบโตต่อไป จะยังสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ประชากรจะยังทำงาน และรัฐบาลจะยังสามารถเก็บภาษีเพื่อเอามาจ่ายหนี้คืนได้ นี่แหละครับ คือหลักประกันที่แท้จริง พอเรารู้แล้วว่าหลักประกันที่แท้จริงคือ พลังทางเศรษฐกิจในอนาคตคำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันของเรา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกับเมื่อ 50 ปีที่แล้วแน่ ๆ ครับ การเปรียบเทียบในสไลด์นี้ผมว่ามันเห็นภาพชัดมากเลยนะ คือด้านหนึ่งเรามีทองคำซึ่งเปรียบเหมือนพลังงานที่ถูกเก็บสะสมมาจากอดีต มันก็อยู่ของมันอย่างนั้น แต่อีกด้านหนึ่งเรามีเทคโนโลยี ยกตัวอย่างเช่น เครื่องบินรบ F-22 Raptor อันนี้คือพลังงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่ออนาคต คือทองคำมันอาจจะนอนนิ่ง ๆ อยู่ในตู้เซฟ แต่เทคโนโลยีนี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างความได้เปรียบ สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ และเป็นตัวขับเคลื่อนโลกให้เดินไปข้างหน้า รู้ไหมครับว่าทองคำทั้งหมดที่มนุษย์เคยขุดขึ้นมาบนโลกใบนี้เนี่ย มีมูลค่ารวมกันประมาณ 17 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ฟังดูมหาศาลมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ลองจำตัวเลขนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ 17 ล้านล้าน คำถามก็คือ ไอ้ตัวเลข 17 ล้านล้านดอลลาร์ที่ฟังดูเยอะมากๆ เนี่ย พอเอามาเทียบกับการสร้างมูลค่าในยุคใหม่ ยุคดิจิทัลของเรา มันจะยังดูยิ่งใหญ่เหมือนเดิมหรือเปล่า และนี่คือคำตอบครับ ซึ่งมันน่าทึ่งมาก ลองดูที่กราฟนี้นะครับ แท่งแรกคือมูลค่าทองคำทั้งหมดที่เราคุยกันเมื่อกี้ ส่วนอีกแท่งคือมูลค่าตลาดของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แค่ 6 แห่งในอเมริกา รวมกันแล้วเกือบจะเท่ากับมูลค่าทองคำทั้งหมดที่มนุษย์เคยขุดขึ้นมาตลอดประวัติศาสตร์ นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงของที่มาแห่งมูลค่าครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ แล้วมูลค่ามหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหน มันไม่ได้มาจากโรงงานใหญ่ ๆ หรือที่ดินเยอะ ๆ เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า ทุนทางข้อมูล หรือ informational capital ลองนึกภาพตามสิครับ เครือข่ายผู้ใช้งาน Facebook หลายพันล้านคน ข้อมูลการค้นหาทั้งหมดใน Google หรือระบบนิเวศของ Apple ของพวกนี้มันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ก็จริง แต่กลับสร้างมูลค่าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกได้อย่างมหาศาล อาจจะเรียกได้ว่านี่คือเหมืองทองคำของศตวรรษที่ 21 เลยก็ว่าได้ครับ มาถึงตรงนี้ ภาพก็น่าจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเงินของเราจริงๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทองคำหรือเศษกระดาษ แล้วมันคืออะไรกันแน่ คือเงินในยุคเราเนี่ย มันไม่ได้ถูกค้ำประกันด้วยของอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันเป็นเหมือนระบบนิเวศที่ซับซ้อนและทรงพลังมากๆ ครับ ถ้าดูจากแผนภูมินี้จะเห็นเลยว่า มันคือการรวมพลังของทุกอย่างเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในการผลิตของประเทศ หรือ GDP ความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม ความน่าเชื่อถือของรัฐบาล และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือความไว้วางใจของคนทั้งโลกที่มีต่อระบบนี้ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดเหลือแค่ประโยคเดียวนะครับ ก็คือเงินในยุคปัจจุบันเนี่ย มันถูกค้ำประกันด้วยพลังทางเศรษฐกิจที่มีชีวิตครับ มันคือพลังที่สร้างสรรค์อนาคตอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่พลังงานที่ตายไปแล้ว ที่ถูกเก็บสะสมไว้จากอดีต สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและนวัตกรรมแบบนี้ อะไรคือสินทรัพย์ที่ทรงคุณค่าที่สุดกันแน่ ระหว่างโลหะล้ำค่าจากอดีต กับเทคโนโลยีที่กำลังสร้างอนาคตของเราอยู่ในทุกๆ วินาที คำตอบของแต่ละคนอาจจะบอกได้เหมือนกันนะครับว่า เรามองโลกใบนี้กันอย่างไร